เออโทรมาตากคนตากเพื่อนแหละ
โอ้ถุงทอง
หางเงาเนาะ
คืนไปเลยมุ้งแล้ว
กินจะโม่
ถุงทองโอ้โหหัวหน้ามาด้วยเออเอาไปแล้วไปแล้ว
อืมนี่ไปเถอะ
<laughs>
หางเงาหาง
ถุงทองคนน่ะ
จะบนคายบินเถอะลำตัวมัน
ฮะ
เงาเนาะ
ยาว มันขานเถอะ
ตายตัว
เอาเนี่ยมันแย่มา
เหงาขัดหลาดเลือกขาเนาะใช่ไหม
อีกบ้านเล่นโบ
ใครวะไม่ทัน โบ แต่เขา
โอ้แม่ลูกนะครับ อันนั้นทองแดงกับถุงทอง อันนั้นทองแดงกับถุงทอง นี่ <laughs> กินนมส่วนอันนี้นะคะถุงเงินกับหงโยก ถึงเวลากินอาหาร อ่ากินอวยอวยเวยเวยเอาเอาเป็นอย่างนะของเสียกติ ไปละค่ะ ให้ดูบรรยากาศ
น้องตัวนั้นเรียนน้ำพุดปัดปัดสมองสิว่ามันน้ำไม่ยังวะ
เสียบัว มันเลียนปุ่มหัวก็ปืนฉีดน้ำมันทั้งสีหัว
อหย่าง
น้ำนมมัน
เอาเหรอน้ำนมหลายจ้ะ
อีงโยกนมมันดี
เหรอ
ทางแห้งก็คือ
มองหาไปกินบ่หลายดี
มาลูกมันกิน ปล่อยไปปล่อย
มันถือเป็นต้นเนาะ
มีดำพอดีเหมือน
ตัวนี้